สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะครับสำหรับตอนนี้ผมยืนอยู่บริเวณจุดชมวิววัดถ้ำเขาปูนนะที่จังหวัดกาญจนบุรี ตรงนี้นะครับก็จะเห็นทางรถไฟเนี่ยวิ่งเลียบกับภูเขาอยู่ทางด้านล่างสำหรับทางด้านซ้ายเราจะเห็นทางรถไฟที่ตัดผ่านภูเขามานะก็เดี๋ยวจะพาลงไปเดินสำรวจแล้วก็ชมกันนิดหน่อย สำหรับตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นโค้งน้ำ ลักษณะสวยงามเลยนะด้านหลังเป็นภูเขา นี่นะครับทางรถไฟเนี่ยก็จะวิ่งเลียบไปกับโค้งน้ำแล้วก็ภูเขานะ แต่ช่วงนี้ก็ยังไม่มีรถไฟมา ก็ให้ชมวิวสวยๆไปก่อน ก็อยู่ที่อำเภอเมืองนะครับกาญจนบุรีนี่ทางด้านนี้จะมีร้านกาแฟนะสตอรี่ ด้านบนนี้นะครับก็จะมีเจดีย์ด้วยนะ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็เป็นวัดถ้ำเขาปูนซึ่งนักท่องเที่ยวหลายๆคนเนี่ยก็นิยมมาเที่ยวนะครับผมสำหรับใครที่เดินทางมาที่สะพานข้ามแม่น้ำแควเขาก็จะมีเรือท่องเที่ยวที่พามาที่นี่ด้วยนะ ก็ตรงนี้จะมีบันไดทางลงนะครับผมเดี๋ยวเราจะลงไปแล้วก็ไปเดินดูเส้นทางรถไฟที่เลียบไปกับแม่น้ำแล้วก็ตัดผ่านภูเขานะ ตอนนี้นะครับเราก็เดินลงมาถึงด้านล่างนะครับบริเวณทางรถไฟ สำหรับทางรถไฟเส้นนี้ก็เรียกกันง่ายๆติดปากนะครับว่าเส้นทางรถไฟสายมรณะซึ่งก็จะมีจุดเริ่มต้นจากสถานีชุมทางหนองปลาดุกไปสุดปลายทางที่น้ำตกไซโยกน้อยนะครับผมสำหรับทางด้านหน้าของเราเนี่ยก็มุ่งหน้าไปน้ำตกไซโยกน้อย สังเกตได้ว่าก็จะมีนี่นะครับทางรถไฟ นะตัดผ่านภูเขา นะเป็นลักษณะธรรมชาติที่สวยงาม อันนี้ก็คือด้านบนที่เราถ่ายจุดชมวิวเมื่อสักครู่นะครับผม นะเดี๋ยวนี้เขาก็ทำดีนะทำเป็นจุดชมวิวมีร้านกาแฟต่างๆนะเป็นจุดขาย เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว นี่นะครับทางนี้ที่ผมบอกเพื่อนๆนะว่าจะมีจุดไฮไลท์เนี่ยก็คือทางรถไฟตัดผ่านภูเขาทางด้านหน้านะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินไปชมนะครับผม เดินไปไม่ไกลมาก แล้วก็เสียดายนะวันนี้มาจังหวะที่รถไฟไม่มานะครับผม <laughs> ก็ถือว่าเดินชมบรรยากาศไปแล้วกันนะ <laughs> สำหรับรถไฟที่ผ่านเส้นทางนี้เนี่ยขบวนรถโดยสารก็อาจจะมี เวลา2เที่ยวนะครับผม ขามานี่ก็มีขบวน257มาตอนเช้าแล้วก็ขบวน259ก็จะมาตอนเย็น แล้วก็เที่ยวกลับนะครับผมมีขบวน260แล้วก็ขบวน258สองข้างทางนะครับก็เป็นป่า แล้วก็ส่วนทางด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นแม่น้ำ ไม่แน่ใจว่าเป็นแม่น้ำอะไรนะแม่น้ำแควใหญ่หรือเปล่า ถ้าพูดผิดยังไงก็ขออภัยนะ เนี่ยก็มีป้ายอักษรวอแหวนนะครับเป็น ป้ายให้พนักงานขับรถไฟเนี่ยได้เปิดหวีดเพื่อเตือนนักท่องเที่ยวแล้วก็อาจจะมีนักท่องเที่ยวบางส่วนที่มาถ่ายรูปนะครับผมเพราะว่าเป็นจุดที่สวยงาม ตอนนี้นะครับก็กำลังจะเดินข้ามสะพานนะที่อยู่ทางด้านหน้าเป็นสะพานเล็กๆ นี่นะครับบริเวณด้านล่างนี่เหมือนกับจะมีต้นไมยราบนะ <laughs> ก็ต้องคอยระวังนะครับผม นี่ก็เป็นสะพานนะครับมีหมอนรองรางที่เป็นเหล็ก แล้วก็กำลังเดินข้ามสะพานนะครับผมช่วงนี้ก็ต้องใช้สมาธิกันหน่อยนะเนื่องจากว่า <laughs> สะพานนี่ก็ ค่อนข้างสูงนะถ้าตกลงไปก็อันตรายนะก็ตอนนี้สายตาผมเนี่ยกำลังจ้องหมอนอยู่นะแล้วก็มองด้านล่างเพื่อความปลอดภัยนะครับผม ก็ต้องค่อยๆเดินข้ามนะ ก็ยังดีนะครับที่เขาเปลี่ยนหมอนรองรางรถไฟเนี่ยเป็นเหล็กเพื่อความมั่นคงแข็งแรง โอเคตอนนี้เราข้ามมาถึงแล้ว แล้วก็ให้ฟังเสียงจักจั่นเสียงนกที่อยู่รอบๆนะครับผม อันนี้นะครับความอันซีนของบริเวณนี้เนี่ยก็คือตรงนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นภูเขาถ้ามองรวมๆนะแล้วก็จะมีการสร้างทางรถไฟเนี่ย ตัดช่องภูเขามาเลยหรือเรียกกันง่ายๆก็คือเหมือนกับเป็นช่องเขาขาดนะ นี่นะครับผม แล้วก็เป็นการสร้างทางรถไฟนะตัดผ่านภูเขาก็มีลักษณะความสวยงามตามธรรมชาติอีกแบบหนึ่ง นี่นะครับเราก็ต้องชื่นชมนะแล้วก็ขอบคุณผู้ที่สร้างทางรถไฟในสมัยก่อนนะครับผมก็ทำให้เราเนี่ยได้เห็นถึงความสวยงามแล้วก็ใช้มาจนถึงปัจจุบันนี้ นี่นะครับก็ได้มาถ่ายรูปสวยๆกัน ก็เดี๋ยวลองให้ฟิลนะเดินผ่านเส้นทางรถไฟตรงนี้ดูสักหน่อยนะว่าบรรยากาศมันเป็นยังไง แต่ขอบอกได้คำเดียวนะครับผมมาเดินจริงๆนี่บรรยากาศฟินมากนะเดินผ่านช่องภูเขา ที่ถ้าเรานั่งรถไฟเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันใกล้ชิดมากนะ นี่นะครับดูผนังภูเขาต่างๆนี่ก็เป็นหินแล้วก็เป็นดินมีต้นไม้เนี่ยเกาะอยู่ แล้วก็เป็นความอันซีนนะครับของเส้นทางรถไฟสายกาญจนบุรี เส้นนี้เนี่ยก็จะมี สถานที่สวยๆเนี่ยหลายแห่ง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นป่าเขาเป็นธรรมชาติ นี่นะครับเดินขึ้นมานะดู หินภูเขาหน่อย โอ้โห สุดยอดนะครับผม เนี่ยดูความสวยงามตามธรรมชาตินะครับผมเนี่ย มีแวววาวด้วย เดี๋ยวก็ลองเดินทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งไปชมวิว นี่นะครับผม เนี่ยสวยงามนะก็ต้องชื่นชมผู้ที่สร้างทางรถไฟด้วย สมัยก่อนเนี่ยก็คงจะเป็นป่าดิบ แล้วก็เต็มไปด้วยสัตว์ป่าต่างๆนะโรคภัยต่างๆ ทำให้พวกเรานะครับได้เห็นความสวยงามแล้วก็ได้ใช้ นี่ครับนอกจากชมความอันซีนแล้วเนี่ยก็มาชมความสวยงามของ ก้อนหินบริเวณภูเขานะครับผมมีลักษณะสวยงามเหมือนกับหินย้อยในถ้ำเลย ตอนนี้ก็เดินทะลุออกมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมทางฝั่งนี้เนี่ยเราก็จะเห็นบ้านคนแล้วก็อยู่ใกล้ชิดกับแม่น้ำมากกว่าทางฝั่งเขาปูน นี่นะครับอย่างน้อย <laughs> อย่างน้อยไม่ได้เจอรถไฟนะก็มาเดินด้วยตัวเอง ก็ให้ความฟินไปอีกรูปแบบ ด้านหน้าทางรถไฟเนี่ยก็จะเข้าโค้งซ้ายนะครับผมทางด้านนี้ก็จะไปสะพานข้ามแม่น้ำแควสถานีกาญจนบุรีแล้วก็เข้ากรุงเทพ นี่นะครับบรรยากาศก็ดูเงียบสงบ วิวสวยมากนะตรงนี้ สายกาญจนบุรีนี่ต้องยกนิ้วให้เลยนะครับผมสำหรับความสวยงามแล้วก็ธรรมชาติของทางรถไฟ อันนี้นะครับทางรถไฟตัดผ่านภูเขาหรือช่องเขาขาดที่วัดถ้ำเขาปูนจังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็เก็บวิวสวยๆบรรยากาศสวยๆมาฝากกันนะครับผม และขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะครับ สวัสดีครับ